สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นภาพร่างที่ทำขึ้นมานะคะ ก่อนที่จะทำบนชิ้นงานจริงด้วยเทคนิคสื่อผสมค่ะ ส่วนวิทยากรในวันนี้ก็คืออาจารย์เมตตาสุวรรณศรค่ะ อาจารย์เมตตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จริงๆ แค่ภาพร่างนี่ก็ดูสวยแล้วนะคะ แต่จะใช้เทคนิคอะไรเพิ่มเติมเข้ามาคะ
ก็จะเป็นเทคนิคสื่อผสมนะคะ วัสดุสองชนิดก็คืออย่างเช่นเราจะใช้ฟอยล์ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
มาสร้างให้เกิดเป็น texture ภายในภาพอะค่ะ
ค่ะ แล้วมีสีนี่ใช้สีชนิดไหนคะ
ใช้สีน้ำมันค่ะ เป็นตัวช่วยสร้างให้เกิดเป็นเป็นมิติขึ้นมาในภาพค่ะ
อาจารย์เมตตาร่างภาพลงบนแผ่นไม้ เอ็ม ดี เอฟ ตามแบบที่ร่างไว้ ซึ่งมีรายละเอียดมาก เพราะเป็นภาพดอกไม้ใบหญ้าที่ขึ้นเบียดเสียดกัน
เราจำเป็นต้องให้รายละเอียดของภาพให้มากไว้ เพราะว่าร่องอะค่ะจะเป็นตัวที่จะเก็บหมึกหรือเก็บสี หากว่าเราเขียนหรือรายละเอียดต่างๆเนี่ยห่างหรือว่าน้อยจนเกินไปเนี่ยในการเช็ดที่จะเกิดเป็นร่องรอยเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวย เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีเรื่องราวของพื้นผิวหรือรายละเอียดในภาพค่อนข้างมากค่ะ
อาจารย์เมตตาเตรียมส่วนผสมสำหรับสร้างพื้นผิวให้นูนขึ้น ประกอบด้วยสีพลาสติก ห้า ส่วน กาว พี วี เอ สาม ส่วน บอสนี่หรือตัวอุดผนังอีกสองส่วน ผสมกับน้ำเล็กน้อย เพื่อไม่ให้เหนียวเหนอะจนเกินไป ซึ่งสามารถทดสอบได้ด้วยการลองบีบดูจนกว่าจะบีบได้คล่องตัว จากนั้นจึงบีบลงไปตามเส้นที่ร่างไว้จนทั่วทั้งภาพ หลังจากปล่อยให้พื้นผิวที่สร้างไว้แห้งแล้ว อาจารย์เมตตาจึงใช้กาวยางสำหรับทารองเท้า เทลงไปแล้วเกลี่ยให้ทั่วทั้งภาพ ก่อนจะใช้แผ่นฟอยล์ติดทับลง แล้วใช้ลูกกลิ้ง กลิ้งให้ฟอยล์ติดกับภาพ เพื่อทำให้พื้นผิวปรากฏ ก่อนจะใช้กระดาษทิชชู่ถู และใช้ด้ามพู่กันกดตามร่องให้เห็นชัดเจนขึ้นซึ่งวิธีการนี้จะเป็นขั้นตอนที่จะสร้างระยะและมิติให้กับภาพ
ถ้าชัดมากๆเราจะมีความรู้สึกเหมือนมันอยู่มันอยู่ใกล้เรา แต่บางครั้งถ้าหากว่าอันไหนที่บางๆจางๆ หรือบางอันที่เราเห็นในภาพอันนี้นะคะ จะไม่มีสีติดเลยก็เหมือนกับว่ามันเป็นระยะเฟดที่ไกลออกไปค่ะ เป็นมิติในภาพได้ค่ะ
หลังจากกดฟอยล์ให้เห็นพื้นผิวชัดเจนแล้ว อาจารย์เมตตาจึงใช้นิ้วขยี้สีน้ำมันในลักษณะวนเป็นวงกลม โดยใช้สีเดียวกับสีที่ร่างไว้ในแบบ อย่างสีชมพู แดง ม่วง เขียว ซึ่งการใช้สีสันหลายๆสีจะเป็นการช่วยให้ภาพเกิดระยะได้ด้วย
มิติในภาพนี้ไม่ได้เกิดแค่เฉพาะการใช้เส้นอย่างเดียวนะคะ แต่มันจะเกิดตั้งแต่เรื่องการให้สีด้วย ถ้าหากต้องการให้สีที่ข้างหน้าเด่น มีความเด่นเราอาจจะใช้สีที่สดขึ้น ส่วน background ข้างหลังอาจจะเป็นสีที่เบาลงเป็นบรรยากาศ มันจะได้กลมกลืนออกไป ภาพจะดูมีระยะค่ะ
อาจารย์เมตตาใช้กระดาษทิชชู่เช็ดสีออกเพื่อให้เห็นพื้นของฟอยล์ซึ่งอาจารย์เมตตาบอกว่าสามารถเช็ดสีออกได้ตามความต้องการว่าอยากจะให้เห็นพื้นผิวของฟอยล์มากน้อยแค่ไหน แต่ข้อสำคัญคือพยายามอย่าเช็ดสีจนสีที่ติดอยู่ในร่องติดออกมา สำหรับใครที่กลัวว่าจะทำงานศิลปะไม่ได้นะคะ งานชิ้นนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองสร้างสรรค์งานศิลปะนะคะ เพราะว่าแทบจะไม่ต้องใช้ทักษะในการเพ้นท์หรือการระบายเลยนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ งานชิ้นนี้ก็คืออย่างที่เห็นแล้วก็คือทำง่ายนะคะ ก็คนทั่วไปก็สามารถทำได้ แต่ว่าที่ยากก็คือเรื่องของการ drawing ค่ะ กับการที่จะต้องบีบสีซึ่งสร้างให้เป็นพื้นผิว texture เนี่ยอาจจะต้องใช้สมาธิในการทำนิดนึง
ค่ะ ซึ่งการทำสมาธินะคะ มันก็ทำให้เราสร้างสรรค์งานได้ดีขึ้นด้วย แล้วก็มีผลต่อการควบคุมจิตใจด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์เมตตามากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ